สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับดร.เอกพลนะคะ
ครับวันนี้ครับสวัสดีครับดร.เอกครับจากป๋าหรรมฟาร์มครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลการเพาะนะครับ เพาะชำนะครับ ในส่วนของต้นเก๊กฮวย อันนี้เป็นล็อตหนึ่งนะครับ คือผมไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากเลยก็คือจะคัดเลือกเฉพาะต้นที่แบบ เขาติดร้อยเนาะคุณส้ม
ค่ะ
ครับนี่อันนี้คือเราจะย้ายก้านะครับ
จะย้ายก้าส่งลูกค้านะคะ เพราะว่าเราจะ
ใช่ครับ เราต้องหลังจากย้ายก้าเนี่ย2 สัปดาห์นะครับเราก็จะส่งมอบให้กับลูกค้าครับ อันนี้คือต้นที่มัน เดินรากไม่ดีนะครับเราก็ไม่เอา ทิ้งไปเลยครับ
ชุดนี้ดร.เอกเอาไว้ในร่มใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
อันนี้ปลูกแบบผมใช้กระบะทรายครับแบบนี้เลยก็คือลังผลไม้เก่าๆนะครับนี่
ปลูกแบบไหนเอ่ย รากเยอะเลยอะ
ใช่ครับลังผลไม้แบบนี้เลยครับนี่ คือเป็นทรายล้วนเลยครับไม่ต้องผสมอย่างอื่นจะดีกว่าพอไปผสมแล้วเนี่ยถ้าฝนแฉะไปมันระบายไม่ดีเนาะอันนี้จะดีกว่าคือผมเนี่ยบอกได้เลยว่า ผมจะปลูก ช่วงที่ฝนชุกหน่อยมันจะดีตรงที่ว่า เราไม่ต้องแบบไหว้วานคุณพ่อหรือว่าใครให้มารดน้ำนะคุณส้ม <laughs> ใช้แบบน้ำธรรมชาติเลยดูว่าเนี่ยครับ
เมียนแล้วนะคะดู
คือยอดดีมาก
ท่านผู้ชม รากมาดีดีนะคะ
คือพวกนี้ปลูกใต้ต้นตะขบนะครับ
ฝากไว้ที่ต้นตะขบ
<laughs> ฝากไว้จริงๆพาเพื่อนไปดูเพื่อนยังงงนะครับว่า
ใช้คำว่าฝาก
เธอปลูกได้ไงแบบวันแบบไม่ถึงชั่วโมงเป็นพันก็รวบตัดเลยครับ
ใช่
เนี่ยกระบะนี้ก็ใช้งานต่อได้ คือเรามียอดเยอะนะครับ คุณส้มวันนี้ก็200-300แล้วนะเนาะ ก็ ฝากติดตามมาดูอีกวิธีหนึ่งครับคุณส้มครับ ผมทำไว้ วิธีนี้ก็เป็นวิธีแบบอารมณ์ในห้องแลบนะ